สวัสดีค่ะ ช่องมุกตาพาเพลินนะคะวันนี้ นะคะ
เจ้าเอ๋ยกกอกเฮาเนาะละแม่นที่นี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้
ลำยามแรงนะคะ
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮา
นะคะ เมื่อกี้ก็ นะคะ ก็ เกิดจากนะคะ ไฟดับในจอว่าสั้นนะคะ ตอนนี้นะคะฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ก็ตกไม่แรงเนาะนะคะ นะคะ ลำสี่คนนะคะ ภาพนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยเลยนะคะ ก็เป็นภาพองค์ปู่เนาะนะคะ แม่แอลชอบภาพนี้จังเลยนะคะ นะคะ บ่งบอกถึงนะความสง่างามขององค์ปู่เนาะนะคะ ตรงนั้นนะคะก็จะมีพี่นายโพธินะคะ แม่ดานะคะ พี่หนูนานะคะ พี่เสือเนาะนะคะ แม่สมรแม่ฮันนี่นะพี่เฟื่องนะคะ
เข้ามาแล้วทักทาย ได้นะคะท่านใด
เรียบร้อยแล้วนะคะ การรำครั้งนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อ้าว นะคะมีเพลงต่อไปเนาะอาจจะพาข้าม เราจะไปดูนะคะ คน ที่รำฝั่งโน้นนะคะ
เมื่อวานนี้ไงญาติมาลำวันแรก นั่นแหละ
โอ้ นู่นน่ะ เราดูชุดแดงเนาะค่ะนะคะ อะไรพี่นาย
ที่รำเมื่อวาน เพลงของน้องต้นอ้อรัตนา ทั้งเนื้อร้องทั้งทำนองมีความหมายหมด และดนตรีก็เพราะมาก
บรรยากาศร้อนอบอ้าวเลยค่ะหลังฝนตก แม่ครูนะคะ ครูจิตนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ เสือสวัสดีค่ะ
ครับ
อันนี้คือรำให้ผู้ใดคะ
เชฟยันมาแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ นะคะก็ รำเลย นะคะ ทีมแม่ครูเนาะบ้านกกตูมนะคะ รำให้เชฟยันมาแล้วนะคะ นะคะบรรยากาศองค์ปู่ยามแลงนะคะ หลังฝนตกเนาะนะคะ สวยสง่างามเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มุกตาพาเพลินก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ไม่คู่กัน